และนี่คือตอนที่ผมหมั่นไส้ใครสักคนแม่งตีแต่กูนักไอเวนมาดีซัดไอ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 ซัดสัตว์เสือกขี้อะไรเฮียนี่ไอซัดไอซัดไอซัด นี่ซัดก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน ABA เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ในตัวของ Arlong Park นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ Arlong Park มันชื่อว่า Arlong เฉยๆนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างที่จะอัพคลิปหรือว่า stream เลยนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูความเก่งของเจ้า Arlong กันเลย โอเคทุกคน Arlong ที่ผมจะบอกว่า <laughs> ผมเล่น Arlong ไม่เป็นทุกคนผมเพิ่งซื้อมานะครับ เออปั๊มโอ้เก็บ ulti ไวมากทุกคน Arlong นี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นท่าท่าปลาอะไรสักอย่างปึ๊บ ปั๊บปั๊บโอ้ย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 เชื่อแม่งมี ulti ทุกคนปั๊บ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 โอ้แรงแรงแรง แรงมากนะครับดู damage สี่สองร้อยทุกคน นะครับเราเข้ามากลางเกมเราเกือบเก็บ ultimate ได้แล้ว เหลือเก้าสิบเก้าวิทุกคน โอ้โหเก่งมากเก่งมากอืม ปั๊บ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 โอ้ยไอสัตว์นี่ อืม ปั๊มปั๊มกดมั่วนะครับทุกคนผมเล่นไม่เป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาตะกี้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ กระตัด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  เออเออเออ ตายตาย อืมจนล้อแรงดัง บุพามันมี ulti เอ้ย ผมลืมไปว่าเลือดผมจะหมดทุกคนเมื่อกี้เราน่าจะกด ulti นะครับค่าสองครับตายสอง damage ยังโอเคอยู่เมื่อกี้ผมน่าจะกด ulti ทุกคนผมลืม นี่กด ulti เลยเดี๋ยวเราไปฆ่าไอ้นี่ดีกว่าเอ้า นะครับ ซาวาดูโด อืมกาแล็กซี่บูครับ โปมตายเอ้า อืมฮักคีไอ้น้องพรีเมียร์ฮักคีราชันพันไดโนเสาร์ ปึ๊บเรียบร้อยครับ โว้ มาดาระว่ะทุกคนห้องนี้มีมาดาระด้วย อืมอืมอืม อืมไอ้บ้า combo นี่เน่ ปับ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  อืม เปิดฮักคีราชันทุกคนหลบหลีกเอา <laughs> ฮาคีไม่กัน skill เหรอผมนึกว่าฮาคีมันจะกัน skill ครับแต่มันไม่กัน skill โอ้ย ขอ เออ โอ้ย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 หมุนไม่ทันนะครับเข้ามากลางเกมครับทุกคน damage เรา แปดร้อยเกือบพันเลยนะโอเคครับทุกคนเราเข้ามาในเกมที่สองเลยเมื่อกี้เราเข้ามากลางเกมนะครับ โอเค เอาท่าสองท่าสองคือ ท่าฟันท่าแรกคือใช้ดาบ เช่นนี่อืม อืม ควิดแมนคาราเต้ โอ้ทุกคน มันลูมอ่ะ โอ้แรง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  ถอยก่อนครับท่าเหมือนคิซาเมะเลยมันลุมผมอ่ะผมยังจำท่าไม่ได้เลยนี่ครับ อืมเก่งนะเนี่ยทุกคน ปับปับ นี่ โอ้โห ไม่ตายครับ เลือดเราเหลือนิดเดียวถ้าเขา เอาเอางี้ปะผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งกว่าอ๋อเจ้าอ๋อ ไอ้นี่อ่ะตัวอะไรวะ เชียนี่ กดผิดครับเราจะกดเลขสี่ อืมตายไอ้สัตว์ คือมันเป็นตัวที่เก่งกว่าเจ้าคิซาเมะเว้ยทุกคนเจ้า Arlong ตัวเนี้ยผมว่า คือมันเก่งเรื่องอ๋อ พี วี พี เอาตัวรอดเก่งนะครับ combo ติดง่ายแต่เจ้า Arlong อ่ะเอ้ยไม่ใช่เจ้าคิซาเมะมันจะเป็นตัวที่เก่งเรื่องอ๋อ teamfight นะครับ อืม สัตว์ ยุ่งจังเลยทุกคน อันนี้ท่าอะไรท่าหมุนฟัน อืม เฮ้ย โอเคตายครับมี ultimate พอดี ซาวาลูโด เอากดผิดทุกคน <laughs> เราต้องใช้ท่าเหรอ <laughs> เรา เรากดผิดนะครับ <laughs> เราต้องใช้ท่าบูกาเล็กซี่นะครับเออฮาคิไว้ใช้ตอนที่มันตีนี่ หลบหลีกหลบหลีกไอ้น้องพี่หลบได้ทุก skill นี่หมุนเลย อืม ปับปับปับโอ้ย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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ซาวะเอาไม่ได้ครับ skill cooldown อยู่ทุกคนเดี๋ยวเรารอมันมาลงมานะครับแล้วเราใช้ท่าบูกาเล็กซี่กับท่านั้น อ้าวผมกดผิดทุกคน อืมบูกาเล็กซี่ครับ บูมเน้นมันนะทุกคนเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเปลี่ยน ulti อืมหาคีย์ไปก่อน โอ้ ค่าเยอะครับ อืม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  นี่แน่ตายเพื่อนช่วยไว้พอดีครับ เก็บ ulti ใหม่ดีกว่า วึบ ห้าสี่ไอ้น้อง เอาเอาเอา <laughs> ไม่ได้กดกันทุกคนโอ้ชีวิตแรกเราครับเอ้ยชีวิตแรกหรือว่าที่ชีวิตที่สองวะน่าจะชีวิตที่สองนะครับ ค่าเจ็ดนี่ครับค่าเยอะสุดแล้ว อืม โอ้ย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  เชี่ยนี่แรงจังวะทุกคน มันแรงยังเลยอ่ะ อืมโอ้โหตายครับ แรงมาก คือยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะเราเกาะแตกแล้วเราโดนตีแป๊บเดียวเรา เราจะตาย ต้องเอาไอ้นั่น อาฮูอาฮู กดกันไว้ก่อนครับ เราต้องเอาไออาฮูอาฮูโอเคโอ้โหสองละลอก อืม โอ้ยมึงจะต่อยทิ้งทำไมเล่าไม่งั้นผม combo ติดแล้วทุกคน นี่ครับ เล่นอยู่ไอสัตว์มึงจะถามทำไม เออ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 ตายครับเราแลกชีวิตได้โอ้โหเมื่อกี้ถ้าไอไอเมื่อกี้ไม่ขึ้นมาผมว่าผมได้นะทุกคน ผมได้แบบไม่ตายเลยมันขึ้นมากดไม่ติด โคตรรำคาญเลยไอคุณยังเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยทั้งที่เรากดปุ่มไปสักขนาดนั้น อืมอืมโหมันต่อยผมทิ้งแล้วทุกคน นี่ครับรัดแม่งเลย ครับ โอ้ย โอ้ย แต่ละ skill ทุกคน ปับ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  อืม ตานี้ตายเยอะมาก โอ้โห คือแต่ละคนแม่ง skill แรงแรง ไอ้สัส อืมก่อแตกไอ้สัส ขอ ulti ulti ได้สามรอบนะครับ อืมปิดท้ายด้วยหนึ่ง kill ทุกคนสิบเอ็ด kill ครับ damage หนึ่งพันแต่เราตายเยอะไปหน่อยนะไม่งั้นเราจะได้ kill เยอะกว่านี้แล้วก็ ulti เยอะกว่านี้โอเคครับทุกคนสำหรับเจ้า Arlong ก็คงประมาณนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งเรื่อง พี วี พี ตัวต่อตัวมากๆนะครับ ถ้าโดนลุมมันก็เอาตัวรอดได้นะก็ดีนะครับแต่ถ้าเรื่องของการ support ผมให้คิซาเมะมากกว่านะครับคิซาเมะเป็นตัวที่ป่วนไฟได้ดี damage หนานะครับผมโซนพื้นที่ได้ดีส่วนเจ้า Arlong ตัวนี้มันจะเป็นประเภทแบบ ตัว damage อะทุกคน ulti รัวๆอย่างนี้นะครับแต่แต้ม point ขึ้นน้อยมากๆขึ้นน้อยกว่าเจ้าคิซาเมะเยอะมากนะครับผมนะเพราะว่าเจ้าคิซาเมะมันเกม ulti ยากกว่านะครับ Arlong สามารถ ulti ได้ตาละ สองสาม ulti เลยนะทุกคนก็คงประมาณนี้นะครับถ้าอยากซื้อคิดว่าดีไหมก็ก็ดีนะครับก็ส่วนตัวก็แนะนำ ไว้เหมือนกันนะครับถ้าเบื่อตัวอื่นแล้วก็ คงประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเจอกันครับ